สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน ก่อนอื่นขออนุญาตพูดถึงแนวโน้มยุคใหม่ของการศึกษาไทยเรานะคะ ด้วยทิศทางและนโยบายการพัฒนาคนของประเทศไทย ให้ประชากรมีคุณภาพระดับสากล สามารถแข่งขันและประสานงานด้านต่างๆกับนานาชาติได้อย่างมีศักยภาพ ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจึงมีความจำเป็นและสำคัญมากในยุคปัจจุบัน ดังจะเห็นได้จากการรับบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ในระบบ ที แคส รอบ Portfolio ซึ่งถูกเรียกว่าเป็นรอบเกียรติยศ เนื่องจากคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถสูง เกรดเฉลี่ยสูง และมีศักยภาพด้านภาษาอังกฤษสูง โดยกำหนดผลสอบภาษาอังกฤษ ไอ เอล ที่ระดับ ห้า ขึ้นไป และ TOEFL ไอ ที พี ที่ระดับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นไป โครงการ English Program ได้สนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้นักเรียนในโรงเรียน Khonkaenwittayayon โดยการเป็นศูนย์รับสมัครสอบ ไอ เอล และเป็นศูนย์สอบ TOEFL นักเรียนในโครงการสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย รอบ portfolio เป็นจำนวนมาก ด้วยการวัดการเรียนการสอนที่เข้มข้น ด้วยศักยภาพด้านภาษาอังกฤษที่อยู่ในระดับยอดเยี่ยม นักเรียนโครงการ English Program ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้ได้จำนวน ห้า คน คณะเภสัชศาสตร์จำนวน หก คน และมีนักเรียนของโครงการที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะต่างๆของมหาวิทยาลัย ทั้งในและต่างประเทศอีกเป็นจำนวนมาก ดังที่ได้โพสต์ไว้บน Facebook ของโครงการ English Program และเว็บไซต์ EPKKW ดอท คอม ค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โครงการ English Program ได้พัฒนาและปรับหลักสูตร โดยเริ่มต้นที่ระดับ ม หนึ่ง และ ม สี่ ปรับเป็นการจัดการเรียนการสอน โครงการห้องเรียนอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เป็นหลักสูตรเดียวกันกับโครงการห้องเรียนพิเศษกิฟเต็ดของโรงเรียน Khonkaenwittayayon แต่โครงการ English Program จัดการเรียนการสอนด้วยภาษาอังกฤษทุกรายวิชา ยกเว้นวิชาภาษาไทย และใช้ชื่อว่า Gifted English Program โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้นักเรียนในโครงการ มีศักยภาพและมีความเป็นเลิศ ทั้งด้านภาษาอังกฤษ และมีความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกัน จากการวัดและประเมินผลในภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมา นักเรียนในโครงการ English Program ทั้งม หนึ่ง และม สี่ มีผลการเรียนเฉลี่ย และมีศักยภาพด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ อยู่ในระดับดีเยี่ยม เป็นที่น่าพึงพอใจและภาคภูมิใจ ซึ่งในภาคเรียนที่สองนี้ แม้การจัดการเรียนการสอนในบางช่วงจะเป็นการเรียนออนไลน์ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่การจัดการเรียนการสอนยังคงเข้มข้นและเต็มหลักสูตร ขอให้ท่านผู้ปกครองได้โปรดเชื่อมั่นในการดำเนินงานของโครงการ English Program ค่ะ ส่วนการประชุมผู้ปกครองในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ ระดับม หนึ่ง ถึงม สาม เริ่มเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ระดับม สี่ ถึงม หก เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ก็ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองออนไลน์ โดยใช้บัญชี Google Classroom ของลูกท่าน เพื่อเข้าพบปะ พูดคุย สอบถามคะแนนเก็บ ความประพฤติ การตั้งใจเรียน การส่งงาน การส่งการบ้าน ตลอดจนข้อมูลอื่นๆที่ท่านอยากทราบเพิ่มเติม ได้จากทั้งครูผู้สอนชาวต่างชาติ และครูที่ปรึกษาชาวไทย โดยแจ้งความประสงค์และประสานงานเพื่อจองคิวพบครูชาวต่างชาติ เป็นรายบุคคล ได้ที่ครูที่ปรึกษาของลูก และให้ลูกเป็นล่ามให้ท่านนะคะ ลูกจะได้รับเกียรติบัตรด้วยค่ะ ผู้ปกครองท่านใดประสงค์จะพบปะพูดคุยโดยตรงกับดิฉัน อาจารย์หมู นางอักษรศรีชาติศรีหัวหน้าโครงการ สามารถเข้าพบในห้อง Google Meet ของดิฉันโดยตรง โดยจะแจ้งลิงก์ให้ท่านผู้ปกครองทราบในวันประชุมค่ะ และผู้ปกครองท่านใดประสงค์จะสอบถามเรื่องการสมัครสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษ ไอ เอล และ TOEFL ไอ ที พี หรือผู้ปกครองที่สนใจส่งบุตรหลานเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา หรือกลุ่มประเทศยุโรป ทั้งโครงการระยะสั้นและระยะยาว สามารถเข้าพบอาจารย์แดง นางขวัญพิษทองคำวง เลขาโครงการ ได้ในห้อง Google Meet ของอาจารย์แดง ซึ่งจะแจ้งในวันประชุมเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการ English Program ด้วยดีตลอดมา ดิฉันขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพใจและกาย แข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนการปฏิบัติในการประชุมผู้ปกครอง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ผู้ปกครองล็อกอินเข้าระบบ Google Meet ด้วยบัญชีของนักเรียน โดยสังเกตสัญลักษณ์ที่มุมขวาด้านบนค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เข้า Google Meet แล้วใส่รหัสเข้าห้องประชุมของครูประจำวิชาที่ต้องการเข้าพบ ตามเอกสารที่ทางโรงเรียนได้ส่งให้ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อเข้าห้องประชุมแล้ว ผู้ปกครองรายงานตัวกับครูคนไทยผู้ดูแลห้องประชุมทางข้อความแชท เพื่อแจ้งชื่อและชั้นเรียนของนักเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ครูผู้ดูแลห้องประชุมจะจัดคิวตามเวลาที่ผู้ปกครองส่งข้อความมาในแชทค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า ครูผู้ดูแลห้องจะส่งรหัสเข้าห้อง private ทาง Google Chat โดยให้ผู้ปกครองเปิด Google Chat เพื่อรอรับรหัสตามลำดับคิว ขั้นตอนที่ หก ให้ผู้ปกครองเข้าสู่ห้องประชุม โดยการใช้รหัสที่ได้รับกรอกใน Google Meet และเข้าสู่ห้องประชุม ซึ่งผู้ปกครองสามารถเข้าพบครูได้ประมาณ ห้า นาทีต่อท่านค่ะ หากผู้ปกครองท่านใดต้องการคุยกับครูประจำวิชาเพิ่มเติม ให้ติดต่อกับหัวหน้าโครงการอาจารย์อักษรศรีชาติศรีเพื่อนัดวันและเวลา และคุยกับครูประจำวิชาในโอกาสต่อไป โดยผู้ปกครองสามารถเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์อักษรศรีโดยใช้โค้ด T ขีดอักษรศรีได้ตลอดเวลาที่มีการประชุมค่ะ